สวัสดีค่ะ คุณย่าในต่างแดนวันนี้พามาอุสเตอไรนะคะ แต่เป็นคนละเส้นทางนะคะ อันนี้คือ เส้นทางมาจากเบรเกนส์นะคะ แต่ตรงนี้จุดนี้ชื่ออะไรคุณย่าต้องขอโทษด้วย <laughs> ไม่ได้อ่านลืมอ่าน เดี๋ยวยังไงคุณย่าจะถามหาข้อมูลแล้วก็จะเขียนให้ดูทีหลังนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไรชื่ออะไร สมัยก่อนเมื่อ10กว่าปีคุณย่าก็เคยมานะคะ ตรงนี้น่ะ คือเป็นที่ ท่องเที่ยวเวลาหน้า หิมะเยอะๆเขาจะนิยมมาเล่นสกีตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปบนเขาสูงๆโน่นนะคะ จะมีกระเช้าพาขึ้นไปแล้วก็เล่นสกีลงมานะคะ อันนี้คนละเส้นทางที่คุณย่าเคยไปนะคะ แต่ว่าเป็นออสเตรียเหมือนกัน หรือว่าอุสเตอไรเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะแยกมาอีกทางเส้นทางหนึ่ง อันนี้คือมาจากทางลินดาวแล้วก็เบรเกนส์นะคะ แต่ไม่ใช่ลินดาวไม่ใช่เบรเกนส์แต่คือ เป็นเชื่อมต่อนะคะ คือต่อออกมาจากเบรเกนส์นะคะ ซึ่งคุณย่าต้องขอโทษด้วยไม่ได้ทำการบ้านมาไม่รู้ว่าชื่ออะไรตรงนี้ <laughs> ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ แถบนี้หิมะก็ยังเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเราขึ้นภูเขามาสูง ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดใต้ภูเขานะคะ เพราะว่าถ้าตรงไหนที่มันทำถนนไม่ได้เขาก็ต้องเจาะลอดใต้อุโมงค์ลอดใต้ภูเขานะคะทำเป็นอุโมงค์ลอดใต้ภูเขา ซึ่งถนนเส้นนี้จะมีอุโมงค์แบบนี้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นถนนมาเชื่อมมากับภูเขานะคะ ข้างๆนั่นน่ะที่เป็นเสาๆน่ะก็คือหน้าผานะคะ บางครั้งหน้าผาก็จะอยู่ทางขวามือ บางครั้งก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขามันแคบค่ะ ซึ่งช่วงนี้มันไม่มีที่เขาก็ต้องเจาะภูเขานะคะ เจาะภูเขาก็เลยต้องเป็นอุโมงค์แบบนี้ ซึ่งมันแคบมากเขาก็ต้องเจาะภูเขาอีกครึ่งซีก นะคะ แถบนี้ส่วนมากเส้นทางแถบนี้ก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ บางครั้งก็จะอุโมงค์ทึบไปเลย คือแล้วแต่บางช่วงนะคะ แต่ช่วงนี้คืออุโมงค์ครึ่งซีก แล้วอีกซีกหนึ่งก็เปิดโล่ง โอเคมันไม่มืด แล้วก็แคบนะคะ รถสวนกันได้แค่นั้น แค่สองเส้นทาง two way อันนี้คือน้ำตกลงมาจากภูเขานะคะ น้ำที่ไหลๆน่ะ คือหิมะเริ่มละลายนะคะ อันนี้คือหน้าร้อนแล้วนะคะ หน้าร้อนแต่ว่าทางนี้คือแถบทางออสเตรียหรือว่าออสเตรเลียหิมะจะมีเยอะกว่าทางเยอรมันนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็น ภูเขา ส่วนมากมันก็จะอากาศก็จะเย็นทั้งปีนะคะ แต่ว่าก็คือหน้าร้อนเขาแล้วนะคะ อันนี้คนละเส้นทางที่คุณย่าเคยนำเสนอนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นอะไรเนาะไม่ใช่กำลังจะอ่านป้ายชื่อ โอ้ ฮิตเซอร์ yes นะคะ หิมะก็ยังคงหลงเหลือเยอะอยู่ ทางแคบ ซึ่งส่วนมากข้างทางก็จะเป็นเหวเป็นหน้าผานะคะ ก็จะมีบ้านเรือน ไม่ใช่บ้านเรือนเป็นไอ้ที่พัก เขาเรียกอะไร <laughs> เป็นโรงแรม อันนี้เป็นโรงแรม แล้วก็เป็นเกสต์เฮาส์นะคะ เป็นโฮมสเตย์ ตรงนี้ไม่ใช่หมู่บ้าน หมู่บ้านจะมีเป็นระยะเป็นช่วงๆนะคะ แถบนี้ส่วนมากถ้าหน้าหิมะก็คือ ผู้คนจะเยอะเพราะว่าขึ้นมาเล่นสกีนะคะ แล้วก็พัก ค้างคืน อันนี้คือมันหมดหน้าสกีแล้วนะคะ เพราะว่าหิมะมันเริ่มละลายแล้ว มันไม่มีสกีแล้ว <laughs> มันเล่นสกีไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหิมะละลายนะคะ ข้างซ้ายมือเราก็คือเป็นหน้าเหว เป็นอะไร เป็น หน้าผาหน้าเหวเนาะ <laughs> เรียกผิดเรียกถูก ส่วนมากสองข้างทางที่เป็นเห็นเป็นบ้านน่ะ ก็จะเป็น โรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมเป็นเกสต์เฮาส์ แต่หมู่บ้านจะอยู่อีก ลงไป ข้างๆไอ้ ลงไปทางหุบทางเหวลงไปนะคะ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ส่วนมากที่อยู่ตามติดถนนตรงนี้จะเป็นเกสต์เฮาส์เป็น บ้านพักนะคะ เนี่ย ส่วนมากที่อยู่ติดถนนก็คือจะเป็นร้านอาหารเป็น ร้านขนมปัง หมู่บ้านก็จะอยู่ลึกลงไป นะคะ ชมบรรยากาศ วันนี้ก็พาชมสภาพอันโน้นนะคะ ที่เห็นลิบๆนั่นน่ะโอ้ยมองไม่เห็นแล้วมันบัง ก็คือหมู่บ้านที่อยู่ตามไหล่เขานะคะ เห็นไหมเห็นไหม โน่นนะคะ เป็นหลังเล็กๆโอ้ <laughs> อันนั้นน่ะคือหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือลงเขานะคะ ช่วงนี้ลงเขา แต่ว่าถนนมันก็จะอ้อมไปตามภูเขานะคะ บรรยากาศวันนี้อากาศอุ่นนะคะ 9 องศาค่ะ วันนี้อากาศอุ่นอบอุ่นขึ้นมา หลังจากที่ว่าฝนมาตั้ง2 อาทิตย์ นะคะ เห็นเล็กๆคือหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านตามหุบเขาตามไหล่เขา อันนี้เราลงเขามาแล้วนะคะ ตะกี้เราอยู่บนเขา อันนี้คือลงเขามา พาชมบรรยากาศชนบทของออสเตรียนะคะ อาจจะสั่นมั่งเพราะว่าถนน ลงเขาขึ้นเขามั่งนะคะ อันนี้ก็จะมีบ้านไม่กี่หลังคานะคะ บ้านอยู่ตามชาน เป็นบ้านหรือเป็นใช่บ้าน ไม่ใช่โรงแรม ไม่ใช่เกสต์เฮาส์ตรงนี้เป็นบ้านผู้คนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์ค่ะนั่นน่ะ แต่ว่าหิมะยังคงเยอะอยู่นะคะ แถบๆนี้เพราะว่ามันเป็นภูเขามันเป็นเทือกเขานะคะ ดู นั่นน่ะ ก็ยังคงมีหิมะหลงเหลืออยู่เยอะ อันโน้นบนภูเขาก็ยังคงเหลือเยอะอยู่นะคะ หิมะค่ะ ซึ่งมันละลายไม่หมดนะคะ เพราะว่ากลางคืนมาอากาศมันก็เริ่มเย็นอีกรอบ อันนี้คือวันนี้คือมันมีแสงแดดมันมีความอุ่นขึ้นมาหน่อย แต่ว่าพอตกกลางคืนเขาก็จะเริ่มความเย็นกลับมา มันก็ไม่ละลายแล้ว หมอกอะไรลงมามันก็จะมาเพิ่มความหนาว ก็เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะต่อนะคะ พออีกไม่กี่เดือนก็ถึงหน้าหนาวอีก <laughs> หิมะก็มาใหม่อีกรอบ นะคะ บรรยากาศวันนี้ถือว่าโอเคมาก แต่ว่าออกข้างนอกรถก็ลมเย็นมากนะคะ ต้องใส่เสื้อไอ้แจ็คเก็ตอยู่นะคะ ใส่แต่เสื้อแขนยาวก็ไม่ค่อยไหวนะคะ ถึงจะมีแดดก็เถอะ <laughs> ตะกี้คุณย่าลองแล้วลงออกจากรถนะ พอเปิดประตูรถออกแค่นั้นแหละ ต้องกลับมาหยิบไอ้เสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง แค่เสื้อแขนยาวเฉยๆ เอาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่นะคะ ข้างนอก ในรถเราก็ยังต้องเปิดแอร์อุ่นอยู่นะคะ ถึงจะมีแดดแต่ว่าเขาก็ยังนั่นอยู่เนาะ แต่ธรรมดาถ้าเป็นหน้าหนาวจริงๆ 9 องศาถือว่าอุ่นมากๆนะ แต่นี่มันเป็นหน้าร้อนแล้วไง <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังรับชมคุณย่า ก็มีแค่วิวประมาณนี้แหละค่ะมาฝาก ขอบคุณมากค่ะ